สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Channel พ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ นะครับ วันนี้จะมาทำเรื่องของ Digimon นั่นเองนะครับ ผมไม่ได้ทำ Digimon มานานมากเลยนะครับ ทำมาแล้วเท่าที่จำได้เนี่ยจะมา สอง คลิปนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ สาม ทั้งที่ Digimon เองเนี่ยก็เป็น top สาม ในอนิเมะในดวงใจเหมือนกันนะครับ วันนี้ก็เลยเฮ้ยได้ฤกษ์งามยามดีนะครับ กลับมาทำ Digimon กันดีกว่านะครับ กับเนื้อเรื่องของ part ที่ค่อนข้างหลักด้วยเหมือนกันก็คือ สิบ เหตุผลว่าเฮ้ยทำไม Digimon Adventure เนี่ยถึงเป็นอนิเมะในตำนานที่ดังมากๆในไทยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเด็กยุคก่อนเนี่ยยุค Gen Y แล้วก็ Gen X ต้นๆเนี่ยทุกคนก็จะรู้จัก Digimon เป็นอย่างดี ถ้าผ่านหูผ่านตาเนี่ยทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะยกให้เป็นอนิเมะ tier ต้นๆนะครับในดวงใจใครหลายๆคนกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเราไปเกริ่นนำก่อนแล้วกันนะครับ Digimon Adventure Digimon ที่เป็นอนิเมะภาคแรกเนี่ยก็จะเป็นอนิเมะในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สตูดิโอของญี่ปุ่นที่ทำอนิเมะตัวนี้ก็คือโตเอะแอนิเมชันออกฉายทางช่องเก้าการ์ตูนในปี สองพันหนึ่ง ฉายในเวลา เก้าโมงครึ่งถึง สิบโมงนะครับก็เป็นอนิเมะที่ตอนนั้นน่ะฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองกันเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปดู background อีกอันหนึ่ง คือตอนนั้นนะผมก็ต้องบอกประมาณว่าสมัยก่อนเนี่ยมีแค่ฟรีทีวีในการดูนะเรายังไม่มีพวก YouTube Netflix ยังไม่สามารถดูแบบย้อนหลังได้เออถ้าดูย้อนหลังเนี่ยคือมันต้องแบบต้องมีช่องทางจริงๆหรือว่าหาทางในการดูเนี่ยค่อนข้างยากฉะนั้นเนี่ยการดูเมะแบบในฟรีทีวีเนี่ยมันเลยเป็นอะไรที่นิยมกันมากๆแล้วก็ทุกคนเนี่ยที่เป็นเด็กนักเรียนเนี่ยก็ต้องดูกันอยู่แล้วนะครับทำให้หลายๆคนเนี่ยจดจำเนื้อเรื่องแล้วก็เวลาดูทุกคนดูเราจะมาสามารถพูดคุยกันได้ตลอดนะครับก็อยู่ใน Modern Nine นะครับใน part ของของเล่นด้วยนะครับก็คือ Digivice นั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยพวกทามากอส Digivice เบลเบดต่างๆเนี่ยกำลังมาแล้วพอมี Digivice ด้วยทำให้รู้สึกว่าความ hype ของเรื่องเนี่ยมันสูงขึ้นไปอีกเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าแต่ละหัวข้อมีอะไรบ้างนะครับก็เกริ่นก่อนนะครับถึงแม้ว่าอนิเมะจะนานมากแล้วก็ตามเนี่ยถ้าใครยังไม่ดูเนี่ยสามารถไปรับชมแล้วก็ดูก่อนได้ถ้าใครดูแล้วหรือว่าแบบเอ้ยยังไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดูของเราหรือว่าอยากดูคลิปนี้ก่อนเนี่ยก็เชิญไปชมกันดีกว่า ข้อแรกของเราเนี่ยก็คือ character เนี่ยมันเยอะนะครับถ้าคุณชอบอนิเมะที่มัน character เยอะๆมีทั้งเด็กที่ถูกเลือกทั้งเจ็ดคนแล้วก็ ในตอนปลายๆเนี่ยจะมีเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือฮิคาริ แล้วก็รวมถึงดิจิมอนเองเนี่ยก็มีเยอะด้วยเหมือนกันก็คือดิจิมอนคู่หูเนี่ยตามเด็กผู้ถูกเลือกไปเลย character นิสัยไม่เหมือนกันเลยมีตัวละครเนี่ยให้เราอย่างจุใจมากเลยนะครับคือเราแบบรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราชอบคนนี้เราเรียนคนนี้เราชอบตัวละครตัวนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะครับรวมถึงดิจิมอนกับตัวละครเนี่ยก็นิสัยไม่เหมือนกันด้วยนะไม่ใช่แบบคนนี้คู่กับคนนี้แล้วมันจะนิสัยเหมือนกันมันไม่ใช่อย่างนั้นด้วยนะเออมันสามารถมีการแบ่งแยกนิสัยไปได้ลึกซึ้งไปมากกว่านั้น ดิจิมอนเนี่ยเนื้อเรื่องหลักๆมันจะเป็นการสู้ตัวร้ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะจบในตอนระดับหนึ่งแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันเดินไปเรื่อยๆไม่มีเอื่อยไม่มีรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตอนนี้พักเฉยๆอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าแบ่ง arc แบ่งเนื้อเรื่องเนี่ยได้น่าติดตามแล้วมันเข้มข้นด้วยนะเพราะว่าตอนแรกๆเนี่ยอย่างเช่นเด็กทุกถูกเรื่องนะแล้วก็เข้าไป Digital World เนาะแล้วก็เจอกับลูกน้องพวกเดวิมอนต่างๆเออแล้วตอนหลังก็มาเจอเดวิมอน เจอเดวิมอนทีแรกนะครับแล้วก็เรโอมอนช่วยไว้ก็จัดกระจายไปที่เกาะไฟก็พยายามรวมตัวกลับมาสู้อีกครั้งหนึ่งผ่านไปเนี่ยก็จะเจอพวกเอเดมอนนะครับที่เป็นตัวลิงแล้วก็มีกลับมาในโลกแห่งความเป็นจริงบ้างก็เจอกับแวมเดมอนอ่าแวมเดมอนก็จะมีร่างธรรมดาแล้วก็ร่างสุดยอดอะไรก็ว่าไปนั้นเนี่ยก็กลับไปโลก Digital World อีกทีหนึ่งนะครับสู้กับตัว Dark Master ทั้งสี่ตัวฉะนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่า arc เนี่ยมันเข้มข้นมากๆแต่ว่าความสนุกเนี่ยของแต่ละ arc เนี่ยมันไม่มีการลดทอนเลยทำสนุกทุกอันรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าติดตามมันไม่รู้สึกว่า arc นี้แบบมันเปลี่ยนฉีกแนวไปเลยหรือว่า arc นี้เนี่ยตัวละครตัวร้ายมันไม่ค่อยโดดเด่นมันทำให้ไม่ค่อยสนุกเลยอะไรเงี้ยคือแต่ละตัวเนี่ยมันก็จะมีความน่ากลัวความเจ้าเล่ห์ความตลกโปกฮาของมันเองนะครับเอออันนี้ก็คือข้อดีเลย
ชนะได้อย่างนั้น Bloody Stream ยา กันหมดต้องทำเสียงหล่อ
มันไม่มาหรอกครับผู้เด็กๆอ่ะ
อ้าว
ผู้เด็กๆที่ถูกเลือกมันขึ้นฝั่งที่อื่นตั้งแต่เมื่อวานนี้
ต่อมาข้อที่สามปัญหาของอนิเมะตัวละครเยอะที่หลายๆเรื่องเจอเนี่ยก็คือมันจะมีการกระจายบทเนี่ยไม่ดีแล้วก็ตัวเอกมันจะเด่นอยู่คนคนเดียวนะครับหรือว่าคนสองคนเนี่ยแหละมันจะไม่ค่อยได้เด่นเยอะแต่ว่าเรื่องดิจิมอนเนี่ยมันไม่ใช่นะครับเพราะว่า ตัวดิจิมอนเองเนี่ยบางตัวอย่างโกมอนเนี่ยที่มันสามารถเรียกปลามาได้เนี่ยซึ่งว่ายน้ำได้เป็น skill เหมือนแบบคุณมี skill surf ในโลกดิจิมอนเนี่ยเออรู้สึกว่าบทเนี่ยมันก็ยังดีนะครับแล้วก็อนาคตเนี่ยถ้าเนี่ยมันก็ยังใช้กันได้อยู่หรือว่าบางตัวที่แบบมันออกมาแค่แบบสองตอนสามตอนน้อยมากๆเลยอย่างเช่นตัวของพาตามอนนะครับที่เขามีร่างพัฒนาเป็นแองเจมอนกับโฮลี่แองเจมอนนะครับซึ่งมันออกมันน้อยมากแต่ว่า มันเป็นการน้อยที่บทนั้นมันสุดยอดมากให้บทเด่นตัวละครตัวนั้นไปเลยมันก็ define นะครับความหวังได้ดีจริงๆนะแล้วก็อย่างบางตัวเนี่ยที่ไม่คิดว่ามันจะจับกันได้นะครับอย่างเช่นโซล่ากับพี่โจเนี่ยมีไปสู้กับผีเออดิจิมอนผีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ชนะด้วยการสวดมนต์อะไรเงี้ยก็ถือว่าตลกดีนะครับเป็นการกระจายบทที่แบบคือตัวละครเยอะเนี่ยแต่ว่ามันไม่ได้รวมกันตลอดเวลามันมีการแบบกระจัดกระจายของตัวละครตามเกาะต่างๆการจับคู่ของดิจิมอนตัวนี้การจับคู่ของเด็กผู้ถูกเลือกสองคนสามคนอะไรเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าเออมันเป็นการกระจายบทที่ดีมากๆเลยสำหรับข้อสามของเรา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะก้ากูมอนเบิร์ดลามอนเอาเลยตอนนี้แล้วนะ
พลังของท่านโปเกมอนลดลงจริงๆด้วยแฮะ
ใช่แล้ว
ข้อสี่เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยดำเนินไปมี key item เนี่ยนะเออมันไม่ใช่แบบว่าพอถึงจุดนั้นฉันรู้สึกว่าฉันเติบโตและพลังของโชเนนมาแล้วก็จะทำให้เราไปต่อได้เออดิจิมอนเราเก่งขึ้นมันจะไม่ใช่ประมาณนั้นนะครับทั้งสองด้านก็คือด้านที่เป็นแบบที่มันจับต้องได้กับ key ที่มันแบบว่าเป็นเรื่องของความรู้สึกเออแล้วก็การพัฒนาตัวละครตอนแรกเราจะเห็นว่าเราจะได้ดิจิไวมาก่อนเนาะเพราะว่าเราจะเป็นเด็กที่ถูกเลือกกับดิจิมอนนั่นเองแล้วก็ พอหลังๆมาเนี่ยเราก็จะเริ่มไปหา tag เนาะเออหา tag เนี่ยทำให้เราวิวัฒนาการร่างสมบูรณ์ได้หา tag หาตาสัญลักษณ์นะครับแต่ว่าดิจิมอนเขาก็บอกเองว่าแค่มี tag กับตาสัญลักษณ์เนี่ยแต่ถ้าคุณไม่มีวิธีการใช้ที่มันถูกต้องเนี่ยมันก็จะไม่สามารถแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องผ่านสิ่งที่ยากเย็นที่สุดในเรื่องก็คือภารกิจปลดล็อกนะครับเป็นเชิงนามธรรมเนื้อเรื่องเนี่ยเขาก็ฉลาดแสดงให้เห็นกับเมทัลเกรมอนมาครั้งหนึ่งว่าเมทัลเกรมอนตอนแรกแปลงร่างแล้วเนี่ยโหเก่งมากแต่ว่าถ้าไทจิตอนนั้นอ่ะมันยังรั้นยังไม่สามารถปลดล็อกตัวเองได้ระดับนั้นเนี่ย ก็จะเกิดสเกลเกมอนที่เป็นการวิวัฒนาการไม่ถูกต้องนะครับผิดวิธีอ่าก็จะเป็นตัวร้ายที่ไม่สามารถ control ได้แล้วก็ดิจิมอนเองเนี่ยก็เหมือนกับ overload ไปเหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยภารกิจปลดล็อกเชิงนามธรรมเนี่ยคือเป็นอะไรที่มันยากมากนะครับเพราะว่าแต่ละคนต้องไขความลับของตัวเองด้วยเอออย่างเช่นแบบไทจิความกล้าโซละความรักโตโดยในรูปแบบของตัวเองด้วยนะแต่ว่าอาจจะมีเพื่อนๆเนี่ยช่วยบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ต้องไขปริศนาของตัวเองเนี่ยได้ด้วยตัวเองเออมันเลยเป็นอะไรที่แบบว่ามีทั้งด้านที่ต้องเก็บ item แล้วก็ key item ที่แบบคุณต้องพัฒนาจิตใจของตัวเองไปด้วยนะครับข้อสี่ของเรา
เปลี่ยนร่างสิ เกรมอน นี่นี่มัน
ดีเดลไทย
เรา หนึ่งในอนิเมะที่ดีเนี่ยมันจะต้องมีทั้งฉากดราม่าฉากต่างๆมันไม่ใช่มีแบบฉากสู้อย่างเดียวแล้วแบบมันจะเป็นอนิเมะที่ดีอย่างเดียวนะครับฉากดราม่าลึกซึ้งเนี่ยดิจิมอนเนี่ยมันทำได้ดีนะครับแล้วก็มันมีฉากดราม่าเศร้าที่หลากหลายมันไม่ใช่แบบแค่แบบดิจิมอนจากลาไปนะครับหรือว่าแบบเจอเรื่องเศร้าในชีวิตแต่ว่ามันจะมีความนิยามในแบบเชิงมิตรภาพด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่นที่พี่โจกับยามาโตะเนี่ยเขาได้ไปจับพลัดจับผลูมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ที่ต้องมาทำงานชดใช้หนี้ในร้านอาหารเนี่ยแล้วพี่โจแม่งก็แบบว่าซุ่มซ่ามทำจานแตกแล้วแตกอีกนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็แบบยามาโตะก็รู้สึกว่า เริ่มไม่เชื่อใจในมิตรภาพแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยยามาโตะก็สามารถดึงตัวเองกลับมาได้แล้วก็พอคำว่ามิตรภาพนั้นมันโดนปลดล็อกแล้วครับมันทำให้ตัวยามาโตะแล้วก็กาบูมอนเนี่ยสามารถแปลงร่างกาบูมอนเป็นเวอร์การูลูมอนได้อ่าเนี่ยก็รู้สึกว่ามันปลดล็อกในเรื่องของยามาโตะแล้วอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออหรือว่าตอนเด็กๆไทจิเนี่ยมีดราม่าเออกับคุณแม่คุณพ่อรวมถึงฮิคาริเองก็ตามเนี่ยที่แบบว่า เป็นอีกหนึ่งฉากซึ้งเลยนะที่แบบว่าฮิคาริเก็บบอลให้ไทจิอ่ะแล้วไทจิก็ไปโลก Digital World ใช่ไหมแล้วตอนหลังกลับมาฮิคาริแบบตากฝนอ่ะเออแล้วแบบว่าพี่ให้หนูเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ยเออรู้สึกมันซึ้งมากเลยแล้วก็แบบบางสิ่งบางอย่างที่มันมีดราม่าแต่ว่าเกิดจากมิตรภาพอย่างเช่นแบบไทจิยามาโตะที่ต่อยกันเป็นประจำเนี่ยเออก็ทำให้เกิดมิตรภาพมันมี factor ความดราม่าเนี่ยหลากหลายเออแล้วก็ค่อนข้างจะลึกซึ้งนะครับในสมัยนั้นเนี่ยตอนเด็กเราดูเนี่ยเรายังรู้สึกว่ามันอินกับมันเลยดีแล้วก็น่าจดจำอย่างมาก
ทำไมเราถึงเปลี่ยนร่างไม่ได้อยู่ตัวเดียว ตามืด
ฉันไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวสักหน่อย
แมท
แล้วก็จะมีคนอื่นๆอีกทั้งที่
ทำไมเธอไม่ยอมเข้าใจฉันบ้างล่ะทำไมไม่ยอมเข้าใจหนูบ้างเลยล่ะคะ
ฉากแปลงร่างเยอะได้ลุ้นตลอดแล้วฉากแปลงร่างของเรื่องเนี่ยดีมากๆตอนเด็กเราจะรู้สึกว่าเรื่องที่มันมีฉากแปลงร่างเรื่องที่มันพูดคำแบบเบียวๆพูดคำติดปากพูด skill ท่าชื่ออะไรเงี้ยมันมัน in trend มันฮิตอ่ะมันสนุกอ่ะถ้าในยุคนี้ก็เหมือนกับพวกแบบดาบพิฆาตอสูรอะไรเงี้ยเนาะเออสมัยนั้นอ่ะมันก็ได้ feeling นี้เหมือนกันเลยเราจะลุ้นทุกครั้งเลยว่าดิจิมอนอ่ะมันจะแปลงร่างเป็นตัวอะไรวะเออ skill มันจะเป็นประมาณไหนพอแปลงร่างขั้นหนึ่งใช่ไหมครับแบบร่างโตเต็มวัยแปลงร่างร่างสมบูรณ์ได้อีกแปลงร่างสมบูรณ์เนี่ยมีแปลงร่างร่างสุดยอดได้เหมือนกันนะวอลเกมอนกับเมทัลการูรูมอนเนี่ยเขาใช้ ทรี ดี นะครับ ทรี ดี Render นะครับอนิเมะมาในยุคนั้นด้วยนะครับยุคนี้ผมก็ต้องบอกตรงๆว่ายุคนี้คนน่ะจะอีกันใช่ไหมแต่ว่ายุคนั้นเนี่ยพอเขาเริ่มใช้งานตอนแปลงร่างแล้วใช้ไม่เยอะด้วยรู้สึกว่าโห โคตรว้าวเลยแบบวอลเกมอนเป็นตัวละครแบบโคตรเท่แล้วฉากแปลงร่างมันแบบมันสวยมากนะครับถึงแม้ว่าอนาคตเนี่ยมันจะมีภาคไตรมาแล้วก็ตามเนี่ยมันก็ยังทำฉากแอนิเมชันในการแปลงร่างเนี่ยสู้สมัยนั้นไม่ได้เลยนะครับผมแนะนำเลยว่าแบบถ้าใครยังไม่เคยเห็นเนี่ยลองไปดูได้นะครับมันเป็นฉากแปลงร่างที่แบบ มันตั้งใจทำแล้วก็แบบดูแล้วแบบไม่มีเบื่อเลยมันสุดยอดมากๆถ้าแบบรู้สึกเหงาๆเบื่อๆแล้วยังย้อนกลับไปดูที่เป็น evolution ของ Digimon น่ะยังได้แล้วยังรู้สึกว่ามัน hype ยังว้าวไปกับมันอยู่เลยแต่ละตัว character เอกลักษณ์ในการแปลงร่างแล้วก็รูปร่างเนี่ยต่างกันหมดเลยนะครับ ข้อหกของเรานั่นเอง ต่อมาข้อเจ็ดนะครับก็คือการต่อสู้ของดิจิมอนเนี่ยมันมี movement ดีไม่เบื่อไม่มี nerf ไม่มีงานเผาด้วยนะท่าแต่ละท่าที่มันเป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นแบบไกอาฟอร์สของวอลเกมอนฉากแบบสู้สู้ฟันฟันกันของปีเอมอนเองก็ตามเนี่ยรู้สึกว่าเออแบบ movement ที่ดีนะครับหรือว่าแบบ Lady Devimon นะครับกับแองเจลมอนตบกันเนี่ยสะใจว่ะถึงแม้ว่าดิจิมอนเนี่ยมันจะมีแบบเรื่องลุมเนาะเออพอมีเรื่องลุมเนี่ยมันก็จะเป็นแบบผลัดกันใช้ skill นู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่ใช่แบบเหมือนเราดู PowerPoint อ่ะมันรู้สึกว่ามันสู้กันจริงๆนะครับแล้วก็การ์ตูนยุคนั้นนะสมัยก่อนเนี่ยมันทำฉากพวกนี้มาได้แบบถึงพริกถึงขิงจริงๆนะครับอันนี้ก็เป็นข้อเจ็ดที่ ดีของเรานั่นเองนะครับฉากสู้ทุกฉากเนี่ยถึงแม้ว่าแบบจะเป็นต้นเรื่องมาปลายๆเรื่องผมก็รู้สึกว่ามันทำได้ดีตลอดมันไม่มีการ drop เลยนะครับ
กาโมคิลเลอร์
Heaven Gate Metal Wolf Blast
ว้ายอ่า
นะครับ ต่อมาข้อแปดนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่แบบว่าโอ้โห แน่นอนว่ากินใจหลายๆคนนะครับแล้วก็ขึ้นหิ้ง masterpiece ตลอดกาลนะครับก็คือเรื่องของเพลงดิจิมอนเนี่ยพอแปลงร่างเนี่ยมันก็จะมีเพลงแปลงร่างอ่าเพลงเปิดเนี่ยก็จะมีเพลงเปิดเนาะเออแล้วก็เรื่องฉากต่างๆ background music อะไรเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่ามันใช้เพลงคุ้มมากนะครับแล้วเพลงทุกเพลงเนี่ยมันติดหูสุดๆนะครับอย่างเพลง Butterfly Brave Heart รวมถึงเพลงปิดอย่างเช่นแบบ I Wish ถึงเป็นเพลงปิดเย็นๆชิลๆเนี่ยก็ติดหูเหมือนกันนะ แล้วมากไปกว่านั้นเนี่ยโมเดิร์นไนน์เนี่ยพี่นพน้องนัทเนี่ยเขาเอามาร้องแล้วก็เป็นแปลเป็นภาษาไทยด้วยเอ้ยเรารู้สึกว่ามันไฮไปกว่านั้นนะครับถึงแม้ว่าภาคแรกเนี่ยมันจะไม่มีออกอาวุธก็ตามที่เป็นเพลงดัง top hit เนาะแต่มันจะมีปีกรักกับหัวใจที่กล้าแกร่งนั่นเองอ่าทำให้แบบรู้สึกว่ามันเพิ่มความ hype ของเพลงแล้วก็พอได้ยินเพลงเนี่ยแบบมันฮึกเหิมอะ Brave Heart อะมันโซโล่กีตาร์ไฟฟ้าตอนแรกแล้วแบบแปลงร่างเนี่ยผมอะรู้สึกเลยนะว่าหลายๆคนที่ในยุคเนี่ยฟังเพลงแล้วชอบเพลงอนิเมะเนี่ยอิทธิพลในช่วงยุคที่เราชอบฟังเนี่ยมันมาจากเพลงดิจิมอนด้วยหลักๆส่วนหนึ่งเหมือนกันนะเออพอเราฟังเพลงอนิเมะบ่อยๆนะครับหรือว่าเริ่มจากดิจิมอนเนี่ยที่เป็นเพลง Masterpiece เนี่ยเราจะชอบแล้วก็ nostalgia นะครับกับเพลงแนวแนวไทยนี้นี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นข้อแปลกของเราเลยนะครับ
ก้าวเหินไปไม่มีวันกลับมา ด้วยแรงรักอาจจะดังฝันว่ายิ่งใหญ่ แต่ใครที่หยุดฝันไม่มี กำเม 描いた夢を守れ大事。
I wish どうしてここにいるの教えて。未来の雨が頬を濡らせば。
นะครับ เวลาในการฉายของแบบช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยไม่ได้นานเราจะรู้สึกว่าแบบเราไม่สามารถดูอนิเมะเรื่องเนี้ยจาก อี พี หนึ่งถึง อี พี ห้าสิบกว่าๆเนี่ยภายในวันสองวันได้แน่นอนเพราะว่ามันหาดูไม่ได้นะครับในช่วงนั้นน่ะมันก็ต้องแบบรอแผ่นซีดีนะครับหรือว่าต้องรอโมเดิร์นไนน์การ์ตูนเนี่ยฉายนะครับฉะนั้นน่ะเราจะรู้สึกว่าแบบ ออกมาโลกแห่งความเป็นจริงก็รู้สึกว่าอยากดูเหมือนกันเลยอะไรเงี้ยแล้วเราจะเอาเรื่องเนี้ยไป discuss กับเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนเนี่ยมันก็ดูเหมือนกันแหละฉะนั้นเวลาเราคุยกันอ่ะมันจะเกิดเป็น community ถึงแม้ว่าตอนนั้นมันจะไม่มีเว็บบอร์ดอะไรหลักๆก็ตามเนี่ยที่เราเพิ่งดูกันเนี่ยณตอนนั้นน่ะแล้วก็มา discuss กันทุกคนทุกโรงเรียนเนี่ยมันก็จะดูเรื่องนี้เหมือนกันนะครับมากไปกว่านั้นนะครับของลงของเล่นเวลาจะซื้อขนมแบบแคมปัสชีโต้โดรีโทอะไรพวกนี้เนาะมันก็จะแถมของเล่นที่เป็นเรื่อง hot ในยุคนั้นด้วยนะครับเราก็จะได้เห็นแบบเฮ้ย ดิจิมอนอยู่ในของเล่นอะไรอย่างนี้เหมือนกันเออแล้วก็รวมถึงสมัยนั้นเนี่ยมันจะมีของเล่นที่ฮิตอย่างเช่นแบบอย่างดิจิไวอ่าดิจิไวเองเนี่ยคือแต่ละคนเนี่ยก็จะมีเหมือนกันแล้วก็เอามาแบบเอามาเชื่อมมาลิงก์อ่ะแล้วก็สู้กันเออมันเป็นอะไรที่สนุกแล้วก็แบบเขย่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะเดินอะไรเงี้ยพอเป็นเพลงเนี่ยมันก็มีแบบเพลงของพี่นพน้องนัทอ่าหรือว่ามินิคอนเสิร์ตในชีวิตจริงด้วยเหมือนกันนะครับเออแล้วรู้สึกว่าแบบตอนนั้นอ่ะคือแบบเด็กเยอะมากแล้วเป็นอะไรที่แบบว่ามีคอสเพลย์เป็นแบบไอจีไดซุเกะอะไรอย่างเงี้ยเนาะเราอุตส่าห์หนีมาจากโลกอนิเมะแล้วอะโลกจริงเนี่ยเราก็ยังเจอมันกลับมา remarketing เหมือนกันนะครับทำให้แบบข้อเก้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งข้อที่แบบว่ามันสามารถดึงความสนใจเราเนี่ยให้กลับมาสู่โลกของดิจิมอนได้อยู่ดีนะครับถึงแม้ว่าเราจะออกมาจากโลกของอนิเมะแล้วก็ตามนะครับแล้วก็สุดท้ายผมยกให้ฉากจบเลยนะครับมัน complete ถึงแม้ว่ามันจะมีภาค Zero Two ก็ตามเนี่ยแต่ว่าฉากจบมัน complete มากๆมันจบเราจำมันได้มันเป็นอีกหนึ่งฉากจบเลยอ่ะของโลกอนิเมะที่ผมต้องบอกเลยว่าน่าจะเป็น top tier เลยจริงๆนะครับก็จบด้วยการจากลากันความเศร้าจากการจากลาก็เป็นอะไรที่แบบโหเราอุตส่าห์เดินทางมาตั้งแต่ อี พี หนึ่งมันมีการ rerun ให้ดูด้วยนะภาพแบบฉากแบบตัดแบบชึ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 บเจออะไรยังไงบ้างแล้วมิมี่อ่ะเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างจะอ่อนโยนที่สุดเนาะในกลุ่มเนี่ยก็แบบฉันไม่อยากจากลาเลยอ่ะแบบ ไม่เอาไม่ไป bye bye ไม่ไม่ไปแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมิมี่ก็ใจอ่อนแล้วก็ออกมาตรงหน้าต่างแล้วก็หมวกอ่ะมันก็แบบปลิวหล่นปุ๊บใช่ไหมแล้วก็ขึ้นด้วยเพลง Butterfly โอ้โหสุดยอดมาก เป็นอะไรที่ว้าวมากครับเป็น Butterfly แบบ perfect version ด้วยเป็นอะไรที่แบบโอ้โห ตอนนั้นแบบซึ้งมากดีใจมากแล้วก็แบบหมวกใบเนี้ยมันก็อยู่กับตัวพาวมอนนะครับก็เก็บไว้ก็มีถ่ายรูปรวมกันด้วยพวกคุณเกนไนกับดิจิมอนต่างๆนะครับก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นการจบที่สมบูรณ์แบบในตัวของมันมากเลยนะครับถึงแม้ว่าบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะมีแบบ bad ending good ending เนี่ยแต่เนี่ยมันเป็น good ending ที่มันเป็นแบบภาพจำที่ทำทำให้สามารถเราจำเรื่องนี้ได้เลยนะครับก็ข้อสิบของเรานั่นเอง
จ้ามีมีไอเออแฮมอน
โอเคก็วันนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับคอนเทนต์ดิจิมอนของเรานะถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับเดือเรื่องมันก็ค่อนข้างนานมากๆแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แบบมันเป็นติดตาตึงใจของผมนะครับแล้วก็เข้าใจว่าของเพื่อนๆเนี่ยหลายๆคนก็ชอบเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับวันนี้เนี่ยพ่อบ้าน สี่จุดศูนย์ ขอบคุณทุกคนมากถ้าใครชื่นชอบนะครับหรือว่าอยากจะมาพูดคุยกันเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้ใต้คลิปด้านล่างนี้เลยนะครับผมเป็นคนที่อ่านแล้วก็พยายามจะตอบคอมเมนต์ให้ทุกคอมเมนต์อยู่แล้วนะครับถ้าใครชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับ Channel เรานะครับนิดหนึ่งวันนี้ขอบคุณทุกคนมากขอลาไปก่อนสวัสดีครับ